ไม่ทันใจ บอกไม่ทันใจครับบอกไม่ทันใจพวกผมครับ คลุกอยู่ลูกแม่คลุกอยู่ คลุกอยู่ ดูมันปีนขึ้นมาเลย รู้จริงแล้วนี่ว่าถ้วยข้าวเนี่ย ฮะแม่คลุกอยู่ลูก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว <laughs> มันยังไม่นิ่มลูก เราเพื่อนมันไม่ได้อะมันยังไม่นิ่มเลย ยังไม่นิ่มเลยลูก เราเพื่อนก่อนครับ เราเพื่อนก่อนเยี่ย เราเพื่อนก่อน ยังไม่นิ่มเลยเนี่ย